กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน แต่งตัวเช่นนี้เพิ่งมาจากในเมืองค่ะเพื่อนๆ ไปซื้อฝรั่งไส้แดง หงเป่าฮื้อมาค่ะ หงเป่าฮื้อหรือหงเป่าซื้อนะคะเพื่อนๆ ถ้าตุ๊กพูดผิดกราบขออภัย แต่ถ้าใครรู้ เขียนบอกด้วยนะคะว่าหงเป่าอะไรนะคะไส้แดงนะคะเพื่อนๆแม่ตุ๊กได้บอกว่าแม่ตุ๊กจะเอามาปลูก เพราะเรามีฝรั่งกิมจูนะคะ อยู่แล้วเราก็เลยอยากได้สายพันธุ์ใหม่ๆมาปลูก วันนี้หามาปลูกได้4ต้นนะคะ พันธุ์เดียวกันกับอันนี้แหละค่ะนะคะหงเป่าซื้อนะคะ ทั้งหมด4ต้นแล้วก็ทุเรียนเล็ก อายุไม่ถึง1ปีเพิ่งเสียบยอดไปไม่นานนี้เราก็เอามาด้วย2ต้น เป็นพันธุ์หมอนทองนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆปลูกไปก่อน แล้วก็มาติดตามผลนะคะว่าภายใน 2-3 อาทิตย์เขาจะมีการเจริญเติบโตหรือแตกกิ่งได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆแม่ตุ๊กจะขุดตรงนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะเพิ่งขุดเสร็จแล้วเราก็จะลงปลูกกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆวิธีการปลูกของแม่ตุ๊กนะคะ เป็นยังไง วิธีการปลูกคงจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถุงนะคะ ถุงมีลักษณะใหม่อยู่เลยเพื่อนๆคะแสดงว่าเขาเพิ่งเอาลงนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ซีเรียสเพราะว่า เขาเป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ น่าจะเป็นกิ่งตอนมาค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะใบสดชื่น ลักษณะใบของเขาก็จะใหญ่กว่า ฝรั่งกิมจูนะเพื่อนๆนะ เราจะเอาออกจากถุงค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆดูสิคะว่ารากของเขาเขาเพิ่งเอาลงถุงไม่นานนะเพื่อนๆยังขาวอยู่เลยค่ะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะ เราจะเอาเข้าลงปลูกในหลุมเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ตุ๊กจะใช้มือในการคุ้ยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปล้างมือเอามะนาวล้างเอาค่ะนะคะ หันหาแสงไหมก็จะประมาณนั้นนิดนึงนะคะเพราะเขายังปลูกใหม่ๆเนาะเพื่อนๆเนาะเราก็จะคุ้ยดินลงไปค่ะนะคะนี่ค่ะ ไม่มีอะไรผสมนะคะ ก็คุ้ยลงเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ปลูกใหม่ๆให้น้ำด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เชือกที่มัดไว้แม่ตุ๊กก็ยังไม่เอาออกนะคะรอให้เขารากแน่นสักหน่อยนะคะออกรากดินแน่นสักหน่อยนึงนะคะเราค่อยเอาออกก็ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะรอให้เขาอยู่ตัวก่อนนะคะ ใช้มือโกยก็ได้ค่ะไม่งั้นจะจอบเลยค่ะเพื่อนเพื่อนจะจอบนะคะ ยาก นี่จะเป็นต้นมะระปลูกขึ้นด้านข้างเราก็จะถอดออกบ้างเพื่อนๆมันเยอะเหลือเกินค่ะต้นมะระเมล็ดมะระที่ร่วงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปลูกเสร็จเราก็จะให้น้ำเลยค่ะ เสร็จให้น้ำค่ะนะคะใบเขาจะใหญ่นะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้ำนะคะหลังที่เราปลูกเสร็จเนาะก็จะ ทำให้เขาแน่นๆสักนึงสักหน่อยนึงเนาะนี่ค่ะปลูกเสร็จแล้วเหลืออีกต้นนึงเดี๋ยวเราจะปลูกกันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปต้นที่สองเลยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ ใบเขาค่อนข้างที่ใหญ่ๆและสวยงามนะเพื่อนๆนะ ยอดเขาค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะขออนุญาตปลูกต้นที่สองนะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ